ไปเล่แค่ปากนั่งกันมั่งค่ะเรื่องราวที่ตราตรึงใจขั้วอกคนปากนั่งนะคะ การมีการทำบุญค่ะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตจากมหาวาตภัยพายุโซนร้อนแฮเรียตเขาบอกว่าครบรอบ 60 ปีกันแล้วค่ะสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนรัฐประชานุเคราะห์บ้านปลายแหลมที่ตำบลแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชนายธีรพงษ์ช่วยชูนายอำเภอปากพนังการรวมกับชาวบ้านประกอบพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์มหาวาตภัยพายุโซนร้อนเฮเรียตครบ 60 ปีเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่แรกวันที่ 25 ตุลาคม 2505 ค่ะพี่ปอูนอกจากนี้นะคะทางคณะกรรมการอิสลามกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้ร่วมพิธีประกอบอัตระวะนะคะและการพิธีดูอาเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตรวมถึงมีการจัดนิทรรศการย้อนรอยเหตุการณ์มหาวาตภัยกันค่ะ
ครับนายเดโชแซนบอโดอายุ 71 ปีชาวบ้านปลายทรายหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้นบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในขณะที่ตนเองอายุเพียง 11 ปีเท่านั้นนะครับนี่คือภาพอันนี้ไม่ใช่นะครับซึ่งสามารถจดจำเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ดีเพราะว่ากลางคืนของวันที่
ค่ะ
25 ตุลาคมปี 2505 บ้านถูกพายุพัดถล่มพังเสียหายทั้งหลังไม่มีอาหารและเสื้อผ้าจะใส่สำหรับในพื้นที่แหลมตะลุมพุกมีผู้เสียชีวิตและสูญหายว่า 1,000 คนบาดเจ็บสาหัส 422 คนไรที่อยู่อาศัยว่า 16,000 คนบ้านเรือนเสียหายว่า 70,000 หลังแต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงระดมทุนช่วยเหลือจากคนไทยทางประเทศและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางธรรมชาติรวมถึงเป็นที่มาในการจัดตั้งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ทุกแห่งทั่วประเทศจนมาถึงปัจจุบันด้วยนะครับ
ค่ะทั้งนี้ค่ะทานเดโชเนี่ยก็ยังบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีก็มีการพัฒนาขึ้นนะก็ทำให้ชาวบ้านแหลมลุมพุกเนี่ยติดตามรายงานพยากรณ์อากาศและก็คำเตือนจากหน่วยงานราชการได้รวดเร็วขึ้นค่ะทำให้ลดผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยในอดีตค่ะไปฟังเสียงของฐานเดโชกันค่ะ
ซึ่งพอวันที่25มาพวกขำเลยที่7พอที่7นี่มาบานลอยมัดชาตินี่ไม่มีเรือสักลังนึงเขาลอยข้าวปลาทั้งปีไม่มีเสื้อผ้าใส่ต้องให้พี่ชายคนที่อื่นคนข้างบ้านและญาติกันไปหาผ้าห่มผ้าตุ้งเนี่ยมานุ่งมาปิดถ้าไม่มีพระองค์ตาเนี่ยลำบากอย่าง ซึ่งพออยู่ลงเสร็จแล้วก็เราก็ลำบากพอนี่ทานได้ช่วยเหลือ ให้ พวกเราอยู่สบาย ขอบคุณพระองค์ท่านที่มีน้ำพระทัย ให้คนครับเล่นตะลุมพุกครับ
ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเคยมีคนเอาไปทำเป็นภาพยนตร์ด้วยนะครับเรื่องตะลุมพุกมหาวาตภัยลางแผ่นดิน
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับชัดชัยตุลพานิชนะ
คุณตายังดูแข็งแรงอยู่เลยนะคะพี่บ่าวอู 71 ปีแล้ว
อืม ครับ
กาอยากจะให้อยู่ลาวซึ่งเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นให้ลูกหลานได้รับฟังนะคะเป็นบทเรียนและก็เป็นเรื่องราวของอะไรที่มันตราตรึงใจอ่ะ
อืม อืม
อืม